ผ่อนชำระแอร์เคลื่อนที่ jpx ผ่านบัตรเครดิต ดอกเบี้ย 0% นานสูงสุดถึง สิบ เดือน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Lazada และ Shopee ง่ายๆ โดยมีธนาคารที่ร่วมรายการ ดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปิดแอปพลิเคชัน Shopee และ Lazada search หาคำว่า jpx Thailand เลือกสินค้าแอร์เคลื่อนที่ที่ท่านต้องการ โดยสังเกตสัญลักษณ์ สามารถผ่อนชำระได้ด้านล่างตัวสินค้า ขั้นตอนที่ สอง กดสั่งซื้อ เขียนที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อย ย้ำเขียนที่อยู่จัดส่งให้เรียบร้อย เพราะแอดมินจะไม่สามารถแก้ไขรายละเอียดได้ สาม เลือกวิธีการชำระเงิน โดยคลิกไปที่ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต เลือกจำนวนงวดที่ท่านต้องการจะผ่อนชำระ กรอกรายละเอียดบัตรเครดิตให้เรียบร้อย กดยืนยันคำสั่งซื้อ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของแอร์เคลื่อนที่ jpx ได้แล้วง่ายๆเลยนะครับ